สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เขาหาหน่อไม้ยามแลงพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ป้าอรซับแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่น หน่อขาวจนพูนอยู่พุ่น ป้าอรซับแล้ว หน่อไม้อยู่ในนานะคะ กำลังออกหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็นี่เป็นหน่อไม้หัวขวนเด้อพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อไม้หัวขวนพ่อแม่พี่น้อง เขาปลาหน่อไม้ยามแลง นี่นะคะ โอ้หน่ออยู่ข้างในนะคะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวรอลุ้นค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหน ก็จะมีหน่อไม้บงด้วย แล้วก็หน่อไม้หัวขวนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ป้าอร หามือนี้ อันนี้ก็สับไปแล้ว ถมไว้ก่อน ไม้เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปอัดใส่ถุงไว้ กิน เผื่อย่าพาอยากจะหมกจะแกงก็ ทำกินนะคะ หน่อไม้สดๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นค่ะทุกคน เอาปลาหน่อไม้ยามแลง นี่ค่ะทุกคน หน่อไม้หัวขวนเด้อหน่อนี่เด้อที่ป้าอรสับเมื่อกี้นี่ นี่ก็เป็นหน่อค่ะหน่อดินนะคะ หน่อไม้หัวขวนเช่นกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ นี่ก็เป็นหน่อไม้บงเด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้บงอันนี้ หน่อออกลายๆพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรเสียไปอัดใส่ถุงเด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้กำลังออก โอ้ย ยุ่งกับลายคำมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาปลาหน่อไม้ยามแลง อันนี้หน่อไม้ไผ่นะคะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ หน่อไม้เลี้ยงเนาะ เขาฮ้องหน่อไม้เลี้ยงบ่ ป้าอรก็ฮ้องชื่อผิดพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าหน่อไม้สังไพรอีหยังประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มออกแล้ว ไปส่องเบิ่งกอน้อยๆ ได้สองอันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้ว ป้าอรก็พอส่ำนี้ล่ะ สิใส่กระสอบ พ่อแม่พี่น้อง หากระสอบมาใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน หน่อไม้ หน่อไม้ เดี๋ยวก็จะใส่มอไซค์นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอากลับบ้าน ไปต้มอัดใส่ถุงพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อ เพราะว่าหน่อไม้เริ่มออกแล้ว ป้าอรไม่เอาเยอะนะคะ ไม่เอาเยอะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ หน่อไม้บง ใส่กระสอบไปเฮ็ดอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้ว แหนงมันอันนี้ก็ได้ ก็จะใส่มอไซค์นะคะ กลับบ้าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง